สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำบัตเตอร์เค้กค่ะ แต่เป็นบัตเตอร์เค้กรสช็อกโกแลตนั่นเอง นี่นะคะ เรียกร้องกันมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยโอเคทำให้นะคะ อันนี้เอาไป <coughs> แช่แข็งมา ก็เลยตัดออกมามันก็เลยจะไม่ค่อยเนียนอย่างนี้นะคะ เพราะเราไปแช่แข็งมา ถ้าแค่แช่เย็นน่ะมันก็จะได้อยู่แต่นี้มันแช่แข็งกันทั้งคืน ลืมนะคะ แต่ว่ายังอร่อยเหมือนเดิมนะ ชิมเลยค่ะ เนียนมาก ด้วย เนื้อแบบ เหมือนกินบราวนี่เลยอะ แบบ เนื้อเนียนมาก ไม่มีคำบรรยาย อร่อยมาก ไปทำเลยค่ะ มาทำบัตเตอร์เค้กช็อกโกแลตกันนะคะ เริ่มจากร่อนของแห้งก่อนนะคะ ก็จะมีแป้งเค้กนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ ผงโกโก้นะคะ ตามด้วย ผงฟูนะคะ แล้วก็ เกลือป่นนะคะ อันนี้วันนี้นุ่นใช้เนยจืดนะคะ นุ่นก็เลยใส่เกลือนะคะ 1/2 ช้อนชา ถ้าใครใช้เนยเค็มก็ใส่แค่ 1/4 ช้อนชานะคะ โอเค โอเคเรียบร้อยค่ะ พักไว้แล้วเดี๋ยวเราไปตีเนยกันค่ะ มาเริ่มตีเนยกันนะคะ เริ่มจากเนยนะคะ วันนี้นุ่นใช้เนยสดรสจืดนะคะ อุณหภูมิห้องนะคะ ทุกอย่างอุณหภูมิห้องหมดเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลทรายนะคะ และเราจะร่อน น้ำตาลไอซิ่งนะคะลงไป ที่ต้องร่อนเพราะว่า มีดูสิคะ <laughs> มีความชื้น ค่อนข้างมากในน้ำตาลไอซิ่ง ถ้าไม่ร่อนมันก็จะเป็นแบบเม็ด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 นะคะ เวลาตีเนยมันก็จะไม่ค่อยเนียน ไข่ไก่นมสดเนยอุณหภูมิเท่ากันนะคะ ทุกอย่างถึงจะออกมาเนียนดีนะคะ ใครจะร่อนไว้ก่อนก็ได้หรือจะร่อนแบบนุ่นนี้ก็ได้นะคะ โอเค แล้วเราก็ ใส่หัวตีนะคะ ตีให้เข้ากัน โอเค พอเริ่มจะเข้ากันแล้วปุ๊บนุ่นจะใส่ SP นะคะ ปาดไปที่หัว ตะกร้ออย่างนี้ ใครไม่มี SP ใช้ Ovalette ก็ได้นะคะ SP ช่วยให้ บัตเตอร์เค้กของเรานะคะ เนียนดีเข้ากันได้ดีง่ายขึ้นนะคะ ไม่มีไม่ใส่ได้ไหมได้ แต่ว่าก็ต้องตีอย่างระมัดระวังนะคะ ตีให้เนยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เนียนเข้ากันดีนะคะ ด้วยสปีดกลางนะคะ 1 นาทีเลย ครบ1 นาทีแล้วนะคะ ปิดเครื่องปาดอ่างนะคะ ถ้าเนยไข่แบบไม่อุณหภูมิห้องอ่ะ มันจะเหนียวเหนียวนิดนึงแบบนุ่นเนี่ย คือของนุ่นนะมันก็นิ่มแล้วแหละ แต่ว่ามันยังเย็นๆอยู่นิดๆ มันก็เลยจะเหนียวเหนียวนิดนึง คือถ้าไข่ของคาเย็น นมไข่ก็ต้อง เอ้ย เนยไข่เย็น นมไข่ก็ต้องเย็น คือเอาง่ายๆให้อุณหภูมิมันใกล้เคียงกันมากที่สุดอะค่ะ มันถึงจะเข้ากันได้ง่าย อย่างของนุ่นเนี่ย นุ่นออกมาวางพร้อมกันหมดเลย เพราะฉะนั้นอุณหภูมิก็จะพอๆกัน มันก็จะไม่มีปัญหาอะไร โอเค ทีนี้นะคะ เราก็จะ ตี ต่อด้วยสปีดกลางนะคะ เราจะเทของเหลวลงไปนะคะ นี่ของเหลว เห็นไหม <laughs> มีนมกับไข่นะคะ ใส่รวมกันตีให้เข้ากันงี้ นะคะ แล้วก็เทลงไปนะคะ เป็นสายลงไปเลย ค่อยๆเทลงไปนะคะ ให้เหมือนให้เนยมันปรับสภาพก่อนนะ ค่อยๆเทลงไปอย่าพรวดเดียว ถ้าพรวดเดียวเนย มันผสมกับของเหลวไม่ทันนะคะ เหมือนไขมันกับน้ำอะ น้ำมันไม่เข้ากับไขมันอยู่แล้วถูกไหมคะ เรามีไข่ ไข่จะเป็นตัวช่วย ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆตีไป ค่อยๆใส่ไป อ่ะ ใส่ไปครึ่งหนึ่ง ปัดอ่างสักนิดนึงค่ะ ปัดถูสักนิดนึง ส่วนผสมอื่นๆจะได้เข้ากันหมดนะคะ ใส่ต่อจ้า พอใส่หมดแล้วนะคะ จะปิด เครื่องนะ ปิดเครื่องนะคะ ปัดอ่างหนึ่งที่ นะคะ ปัดตรงก้นด้วยนะ โอเค ของใครนะคะ ใส่ไข่หมดแล้วแล้วยังไม่เนียนเนี่ย ตีต่อจนกว่าจะเนียนนะคะ ด้วยสปีดสูงเลย เราจะตีต่ออีกแป๊บหนึ่งค่ะ สักประมาณ1นาทีนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใส่ของแห้งที่เราร่อนไว้นะคะ ลงไป นุ่นจะไม่ใส่ทีเดียวนะคะนุ่นจะแบ่งใส่3รอบ <coughs> โอเค รอบแรกนะคะแล้วก็ ตีไปค่ะ สปีดเบาก่อนนะ สปีดกลางนะคะ พอเริ่มเข้ากันดีแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ทีละช้อน พอเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะปิดเครื่องค่ะ ปัดอ่าง เพราะว่ามันจะมีข้างๆมันจะมีข้างๆเห็นไหมคะ ที่เป็น เศษแป้ง กับผงโกโก้นะคะ ที่มันไปอยู่ข้างๆ หรือใครจะใส่1ครั้ง ปิดเครื่องปาดใส่1ครั้งก็ได้ แต่ของนุ่นจะใส่ไปก่อนทีเดียว แล้วค่อยมาปาดทีหลัง ปาดให้ทั่วเด้อ ตรงก้นด้วยนะคะ แล้วก็ตีต่อค่ะ จนเข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ นุ่นจะตีสปีดต่ำนะคะ สักประมาณ30 1นาทีไปเลย ตี1นาทีนะคะ ไล่ฟองอากาศใหญ่ๆนะคะ โอเค ครบเวลาแล้วนะคะ ปิดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่ พิมพ์เข้าอบกันค่ะ มาใส่พิมพ์เข้าอบกันนะคะ วันนี้นุ่นใช้พิมพ์ปอนนะคะ แบบนี้เบอร์8 น่าจะเบอร์8นะคะ ขนาดเท่าไหร่ ขนาด กว้าง9นิ้วค่ะ นะคะ แล้วก็นุ่นจะใส่600 กรัมนะคะ หรือใครจะไม่ชั่งก็ได้ใส่ประมาณสัก3/4 650แล้วกัน <laughs> นี่โอเค ทีนี้นะคะเราก็จะเกลี่ย เอาลงก่อน เกลี่ยข้างหน้านิดนึง เสร็จแล้วนะคะจะใช้ไม้ ใช้ตะเกียบดีกว่า ใหญ่กว่า ใช้ตะเกียบนี่แหละค่ะ เราจะวนไล่ฟองอากาศ นะคะ อย่าขูดไปข้างล่างมากนะคะ เพราะว่ามันจะไปโดนกระดาษ โอ้ยลืมบอก พิมพ์นะคะ ทาเนยขาวรองกระดาษไข โอเค กระแทกแรงๆไม่เป็นไรนะคะ ทาเนยขาวรองกระดาษไข จับให้แนบนะคะ ค่ะแล้วก็ เราจะอบรองน้ำนะคะ เราจะอบรองน้ำ ซึ่ง หาถาดใบใหญ่ ใหญ่กว่าพิมพ์นะคะ รองด้วยกระดาษทำครัวเนี่ยค่ะ หรือ กระดาษ A4 ก็ได้นะคะ สัก10แผ่น นะคะ แล้วเราก็จะเทน้ำลงไป ให้ชุ่ม รอแป๊บหนึ่ง เทน้ำลงไปให้ชุ่มนะคะ รอให้ทิชชู่ ซับน้ำนิดนึง นะคะ คือเทให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเทให้ทิชชู่อะมันชุ่มน้ำ แต่แบบไม่ได้มีน้ำนองออกมาอย่างนี้นะคะ แค่แบบทิชชู่ชุ่มน้ำ มันจะพอดีกับเวลาที่เราอบเลย คือมันจะแห้งพอดี รู้สึกว่าอยากได้อีกนิดนึง เทไปชุ่มๆก่อนไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทออก เนี่ยรอแป๊บหนึ่งให้มัน ดูดน้ำก่อน เสร็จแล้วเราก็เทน้ำออก เทน้ำส่วนเกินออก โอเค นะคะ แล้วเราก็วางบัตเตอร์ของเราลงไปตรงกลาง แล้วก็ไปเอาเข้าอบกันจ้า เอาเข้าอบนะคะ 150 องศาไฟบนล่าง นุ่นไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ นุ่นอบยาวๆเลย 60 นาทีนะคะ มันอบที่ 150 องศา 60 นาทียาวๆเลยนะคะ บัตเตอร์เค้กอบสุกแล้วนะคะ พอเอาออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เอาออกจากถาดที่มีทิชชู่เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหดนะคะ แล้วเราก็เอาไปวางพักบนตะแกรงนะคะ จนเค้กของเรานะคะ เย็นสนิทนะคะ เราก็พอเย็นสนิทแล้วนะคะ ค่อยตัด อย่าตัดตอนร้อนๆหรืออุ่นๆนะคะ เย็นสนิทค่อยตัด ทีนี้ถ้าใครอยากให้มันเนียนมากๆนะคะ ก็พออุ่นๆนะคะ หรือเย็นสนิทแล้วก็ปิดพลาสติกแรปนะคะ เอาออกจากพิมพ์นะ ปิดพลาสติกแรปไปแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ข้ามคืนก็ดี ค่อยตัดหรือใครไม่มีเวลานะคะ ก็แรปพลาสติกแรปแล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซสักครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยเอามาตัดมันจะเนียนกริบมากเลยจ้าบัตเตอร์เค้กช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะคะ ก็ใครที่อยากทำบัตเตอร์เค้กแล้วก็เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย